ก็ใกล้เวลาเข้าไปทุกทีแล้วนะครับสำหรับการมาของตัวเกม Tree of Savior Neverland ที่มีประกาศการเปิด Open Beta ในวันที่ 11 ตุลาคมนี้แล้วนะครับก็เหลืออีกเวลาประมาณ 1 สัปดาห์เท่านั้นนะครับผมสำหรับใครที่อยากจะลองเล่นหรือว่าใครยังไม่ได้ลงทะเบียนล่วงหน้า สามารถลงทะเบียน Pre-order ที่เว็บไซต์ใต้ล่าง description นี้ได้ ในวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำในส่วนของ 5 อาชีพเริ่มต้นกันหน่อยละกันครับว่าทั้ง 5 อาชีพเนี่ยมีข้อดีข้อเสียยังไง และสายฟรีอย่างเราเนี่ยควรเลือกอาชีพอะไรถึงจะเหมาะสมที่สุด ถ้าพร้อมกันแล้วก่อนไปรับชมคลิป ฝากเพื่อนๆกดไลค์คลิปนี้คนละ1ไลค์แล้วถ้าเพื่อนๆชื่นชอบ ผมฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ และสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกที่สะดวกและประหยัดกว่าการเติมเองต้องร้านนี้เลย Over Top Up มีบริการดีๆเยอะแยะมากมายสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจ ลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปนี้ ก็ขอฝากกันไว้ด้วย อยากเติมเกมต้องร้าน Over Top Up โอเคครับเพื่อนๆ ก่อนอื่นเลยนะครับ เมื่อเราเข้ามาในส่วนของตัวเกม Tree of Savior Neverland ครับ ตัวละครภายในเกมครับ เราสามารถเลือกเพศชายแล้วก็เพศหญิงได้ตั้งแต่เริ่มต้นเกมเลยเนาะ เมื่อเราเลือกมาแล้วครับ เราจะต้องมาทำการคุยกับเทพธิดาก่อน ซึ่งเทพธิดาครับจะมี 5 สายอาชีพให้เราเลือกนะครับ ซึ่งแต่ละสายอาชีพจะประกอบไปด้วยในส่วนของตัวละครแบบ Guardian นะครับ หอกโล่เนาะ มีจอมเวทน้ำนะครับ support นะฮะ มี Gunslinger นะฮะ แล้วก็ในส่วนของสายสุดท้ายครับ ก็คือจะเป็นในส่วนของ Assassin ซึ่งทั้ง 5 สายอาชีพนี้ครับ มันก็มีทั้งข้อดีข้อเสียจุดเด่นจุดด้อย แล้วก็เดี๋ยวเราจะพูดถึงสายอาชีพที่เหมาะกับสายฟรี และเป็นตัวละครที่จำเป็นกับปาร์ตี้อย่างมากเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาพูดถึงแต่ละข้อมูลก่อนเลยครับว่าแต่ละตัวละครเนี่ยเขามีอะไรบ้างข้อดีข้อเสียเนาะ โดยเริ่มจากสายแรกนะครับสำหรับสายหอกโล่หรือว่า Guardian ซึ่งสายเริ่มต้นครับเราจะถือทั้งหอกและก็โล่เนาะ แต่เราเปลี่ยนคลาสสองไปปุ๊บเราจะเปลี่ยนเป็นดาบแล้วก็โล่นะครับ ซึ่งสายนี้ครับเปรียบเสมือนเป็นสายแท้งของตี้ไว้ทุกคน ซึ่งในส่วนของ skill tree ของสายนี้ครับมันจะแบ่งออกเป็น 2 สายเว้ย คือเราจะเล่นในส่วนของการไปด้าน PVP ก็ได้ ที่เป็นความสามารถในการ stun ศัตรูและเวลาเราทำ damage ใส่ศัตรูตัวเดิมครับ เราจะสามารถทำ damage ได้แรงขึ้น และอีกสายหนึ่งครับ นั่นก็คือสายในการรวบ monster นั่นเอง เราสามารถ provoke ดึงความสนใจจาก monster ได้ หรือว่าจะเป็นการรวบ monster ตัวน้อยๆครับ ทั้งหมดไม่เกิน 6 ตัวเนี่ยที่อยู่บริเวณใกล้เคียงกับเราครับ ดึงมารวมที่เราแล้วก็ทำ damage ใส่ monster ตัวนั้น ซึ่งในส่วนนี้ครับเป็นอะไรที่ค่อนข้างน่าสนใจมากๆ แล้วก็ ตัวละครตัวนี้ครับค่อนข้างที่จะถึกยืนในสนามได้ค่อนข้างนานครับ เป็นที่ต้องการกับปาร์ตี้อย่างมากในการไต่ด่านหรือว่า content ที่จะต้องมีแท้งในทีมนะครับ แต่ว่าถ้าบาง content เนี่ยก็ไม่จำเป็นจะต้องมีก็ได้ถ้าในส่วนของ damage ของคุณถึงเนาะ แล้วก็ความสามารถอื่นๆครับ ตัวนี้ค่อนข้างที่จะปั่นป่วนในส่วนของการทำ damage ที่ค่อนข้างดี ใครที่ชอบยืนแน่ครับทำ damage แล้วก็เป็นแท้งด้วยครับ ตัวละคร Guardian ตัวนี้ผมก็แนะนำได้เลยครับว่าเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่น่าสนใจมากๆครับนี่ สายอาชีพต่อมาครับสายอาชีพที่2ครับนั่นคือในส่วนของนักเวทน้ำผมไม่แน่ใจนะว่าในส่วนของคลาสที่2เนี่ยสายอาชีพนี้เราสามารถเปลี่ยนเป็นธาตุอื่นได้หรือเปล่าแต่ในส่วนของการเริ่มต้นครับสายอาชีพนี้จะเป็นสายที่ทำ damage ได้แรงที่สุดภายในตัวเกมและนอกจากนี้ครับ damage ส่วนใหญ่หรือว่าธาตุส่วนใหญ่เขาเนี่ยจะเป็นในส่วนของธาตุน้ำเพราะว่า skill เนี่ยก็จะเป็นการแบบว่ากระทบศัตรูนะครับ6ตัวเนี่ยทำ damage 630% นะครับแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของการ ยิงระเบิดฝนนะครับใส่ศัตรูเหมือนกันครับก็ทำ damage อยู่ที่ 280% ก็ระยะเวลา cooldown อยู่ที่ประมาณ 7 วินาทีนะครับการใช้ mana อยู่ที่ประมาณ 113 skill ส่วนใหญ่ก็จะเป็นในส่วนของ skill เวทน้ำนะครับแล้วก็มีความสามารถในการโจมตีหมู่นะครับ AOE โจมตีเดี่ยวก็ได้นะครับแล้วก็มีการซัดศัตรูทำ damage ซึ่งเป็นตัว DPS หลักๆภายในเกมเลยก็ว่าได้นะครับสำหรับสายนี้เนาะใครที่แบบชอบจอมเวทหรือว่าสายจอมเวทเป็นหลักอยู่แล้วนะครับก็อีกสายหนึ่งก็เป็นสายที่น่าสนใจเหมือนกันนะครับสำหรับจอมเวทเนาะสายต่อมาครับ สาย support หน่อยละกันครับหรือว่า heal สายนี้เป็นสายอาชีพที่โคตรสำคัญกับปาร์ตี้อย่างมากเลยทุกคนเพราะว่าตัวเกมครับมันไม่มี item ในการฟื้นฟูเลือดให้แต่ละอาชีพเว้ยนอกจากสายอาชีพนี้จะเป็นสายอาชีพที่จะฟื้นฟูเลือดให้เพื่อนๆและเป็นสายอาชีพที่ผมโคตรแนะนำสำหรับผู้เล่นที่เป็นสายฟรีสายเติมน้อยเลยก็ว่าได้ครับเพราะว่าสายอาชีพนี้เป็นอาชีพที่จำเป็นจะต้องมีในปาร์ตี้ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าภายในตัวเกมครับการที่เล่นน่ะคือตัวเกมค่อนข้างที่จะอิงให้เพื่อนๆนะครับมีความร่วมมือกับปาร์ตี้ครับมีการแบบพูดคุยมันไม่ใช่แนวเกมแบบ solo player นะครับที่แบบเอ้ยฉันเล่นคนเดียวฉันเก่งคนเดียวได้อันนั้นไม่ใช่เลยนะครับมันจะต้องมีปาร์ตี้ต้องวางแผนต้องอะไรเงี้ยซึ่ง support ครับเป็นตำแหน่งที่โคตรสำคัญมากๆครับเพราะว่าเป็นตัวที่จะช่วยในการ heal ฟื้นฟูให้กับเพื่อนร่วมทีมนะครับเพราะว่าในส่วนของการ heal เนี่ยก็จะมีการ heal เป้าหมายนะครับประมาณ600เนี่ยอันนี้คือ600หน่วยเนาะของเลือดเนาะส่วน skill นี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของการทำอัญเชิญเถาวัลย์ออกมาครับแล้วก็ไปโจมตีศัตรูนะครับที่อยู่ใกล้เคียงประมาณ5ตัวเนาะแล้วก็มีการทำ damage ไม่ได้ support อย่างเดียวนะยังสามารถทำ damage สร้าง damage ใส่ศัตรูได้ด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นหนึ่งตัวที่เล่นได้เหมือนกันแต่ถามว่าเขาเก็บเวลช่วงแรกยากไหมอาจจะยากนิดหนึ่งแต่ถามว่าจบไล่เรียงกับ4อาชีพก่อนหน้านี้ไหมคือสามารถจบได้นะครับแต่อาจจะใช้ระยะเวลานิดหนึ่งแต่ยังไงแล้วนะครับสุดท้ายเราก็สามารถจบได้นะครับผมแล้วก็ skill 3ครับก็จะเป็นการรักษาเพื่อนร่วมทีมประมาณ3คนเนาะด้วยเปอร์เซ็นต์พลังชีวิตต่ำที่สุดฟื้นฟูพลังโจมตีเวทอีก650หน่วยนะครับแล้วก็บวกพลังชีวิตอีก10แต้ม ซึ่งเป็นตัว support ที่ ดีมากๆครับสายฟรีนี่คือผมแนะนำเลยนะส่วนนี้ก็จะเป็นในส่วนการรักษาเพื่อนร่วมทีมแบบทั้งหมดนะครับแล้วก็จะมีการฟื้นฟูพลังเวทแล้วก็ฟื้นฟูเลือดประมาณ 1,491 ภายใน 2.5 วินาทีนะครับก็ถือว่าฮิวได้ค่อนข้างแรงมากๆเลยสายอาชีพต่อมาครับสายอาชีพที่4ครับเป็นสายอาชีพที่ได้รับความนิยมมากๆในเซิร์ฟจีนครับเพราะว่าเป็นสายที่แปลกใหม่แปลกตาสำหรับเกม MMO นะครับเพราะว่าเป็นสายในส่วนของ Gunslinger นะครับก็คือสายแนวแบบเทคโนโลยีใช้ปืนในการโจมตีครับสายอาชีพนี้ครับจะเรียกง่ายๆว่าเป็นสายที่โจมตีระยะไกลครับทำ damage ค่อนข้างดี มีการเรียก bot เรียกมอนมาโจมตีได้ แล้วก็มี RPG ด้วยนะครับผมเอาจริงๆอ่ะส่วนใหญ่แล้วเขาสามารถตั้งป้อมยิงศัตรูแล้วก็ไปอยู่อีกจุดหนึ่งได้เหมือนกันนะใครที่แบบว่าแนวแบบว่าชอบแบบว่าตั้งป้อมโจมตีหรือว่ายิง RPG ใส่ศัตรูโจมตีระยะไกล play safe ตัวเองหน่อย ก็เป็นอีกสายหนึ่งที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับสำหรับในส่วนของ Gunslinger นะฮะ เพราะ skill ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นในส่วนของ skill ทำ damage กายภาพโดยรวมนะ อันนี้ก็จะเป็น damage กายภาพแล้วก็บวกเปอร์เซ็นต์ทำ damage เพิ่มเติมนะฮะ ก็เป็นอีกสายหนึ่งที่เล่นได้ครับไม่แย่เลยนะฮะ ส่วนสายอาชีพต่อมาครับเพื่อนๆก็คือสายอาชีพที่ 5 ต้องบอกก่อนเลยว่าขนาดตัวเกม Tree of Savior Neverland จีนนะครับเขายังบอกเลยว่าสายอาชีพนี้ครับไม่เหมาะสำหรับสายฟรี ถามว่าทำไมถึงไม่เหมาะครับสายอาชีพ Assassin นะครับหรือว่าเงาดาบนะครับคือเป็นสายอาชีพที่ค่อนข้างที่จะเก่งนะ แต่คุณจะต้องเติมหนักพอสมควรแล้วก็ของจะต้องแน่นครับ แล้วมันไม่เหมาะสำหรับผู้เล่นใหม่มากๆเลย เพราะว่าตัวเกมก็แนะนำอยู่นะว่ามันไม่เหมาะเนาะแต่ skill ส่วนใหญ่ครับค่อนข้างที่จะโกง PVP ค่อนข้างเก่งนะครับ แล้วก็สายการไต่ด่านการแบบลงดันอะไรเงี้ยก็คือแบบสามารถลงได้สบายแต่ของคุณต้องแน่นนะครับแนะนำเลยว่าของต้องแน่นจริงๆนะครับเพราะว่าในส่วนของ top serv ที่เขาใช้จริงๆอ่ะก็จะมีแค่ในส่วนของอาชีพ Assassin เนี่ยที่อยู่อันดับ1เนาะแล้วก็รองลงมาก็จะเป็นในส่วนของ support เวทอะไรประมาณนี้ อันดับตัวอื่นๆแทบจะไม่เจอ Assassin เลย ถ้าคุณไม่แน่นพอไม่แรงพอ ก็เป็นอีกตำแหน่งหนึ่งที่ค่อนข้างเล่นยากนะครับ ก็ไม่เหมาะกับสายฟรีนะครับนี่ก็จะเป็นทั้งหมด 5 อาชีพนะครับ ในส่วนของจุดเด่นจุดด้อยนะฮะเดี๋ยวเรามาแนะนำในส่วนของว่าตัวไหนเหมาะสำหรับสายฟรีหน่อยแล้วกันครับสำหรับสายฟรีเหมาะสุดๆเลย ผมจะแนะนำไปในส่วนของ support นะครับหรือว่าพระอันนี้คือแบบทุกปาร์ตี้ต้องการครับมีความสามารถในการ heal นะครับเพราะตัวเกมไม่มี item อื่นในการ heal เลย อันนี้เหมาะสำหรับสายฟรีมากๆอันนี้ผมแนะนำเลย อันดับ 2 ครับ ก็คือ tank tank ถามว่าเป็นที่ต้องการในปาร์ตี้ไหมเป็นที่ต้องการนะครับ ต่อให้บางดันอาจจะไม่ได้ต้องการใช้แท้งแต่ในช่วงของ late game จริงๆ หรือว่า dungeon ที่มันยากจริงครับแท้งเป็นตำแหน่งที่สำคัญมากๆ เพราะว่าเราจะใช้ในการดึง monster บอสนะครับให้ตีแค่แทงเนาะแล้วก็ฝ่าย damage เขาก็สามารถรีด damage ได้เต็มที่นะครับแทงก็จะเป็นอีกตำแหน่งที่จำเป็นมากๆเลยสำหรับใครที่ชอบเล่นแทงเนาะส่วนอันดับ3ครับก็คือในส่วนของจอมเวทที่เป็น damage นั่นเอง อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ damage ที่แรงที่สุดภายในเกม ก็จะเป็น damage ธาตุน้ำควบคู่กับในส่วนของ Gunslinger นะครับก็เป็นสาย damage กายภาพเหมือนกันนะครับอันนี้ก็ damage เวท damage กายภาพสองสายเนี้ยก็อยู่อันดับ 3 คู่กันเนาะส่วนอันดับสุดท้ายครับสำหรับคนที่มีงบประมาณแล้วก็เติมหนักๆจริงๆครับผมก็จะแนะนำไปในส่วนของ Assassin ถามว่าเขาเท่ไหมเขาเท่มากครับทุกคนแต่เล่นให้เกิดประโยชน์จริงๆครับก็อาจจะต้องเติมหนักนิดนึงนะครับสำหรับใครที่เป็นแบบสายเติมสายสุลต่านนะครับก็เป็นอาชีพที่ค่อนข้างเล่นยากแล้วก็ใช้งบค่อนข้างเยอะผู้เล่นใหม่สายฟรีผมไม่ค่อยแนะนำนะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของอาชีพแนะนำเริ่มต้นนะครับ ส่วนตัวแล้วผมก็จะเลือกอาชีพพระ เดี๋ยวไว้ใน part ต่อไป เราจะมาเจาะลึกแต่ละอาชีพกันหน่อยละกันครับว่าแต่ละอาชีพเนี่ย skill ความสามารถเป็นแบบไหน แล้วก็เดี๋ยวจะมีระบบต่างๆภายในตัวเกมที่เราจะพูดถึงด้วยนะครับก่อนที่จะมีการเปิด Open Beta ในวันที่ 11 ตุลานี้ภายในเกม Tree of Savior Neverland สำหรับวันนี้ครับหากผิดพลาดประการใดขอกราบประทานอภัยกันด้วยแล้วก็ถ้าเพื่อนชื่นชอบผมฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กันไว้ด้วยนะครับไว้เจอกันใน part ต่อไปสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับ